ก็หวัดดีนะครับ วันนี้จะพามาดูนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ นกเขาใหญ่ตัวนี้เป็นป่าร้อยนะครับ ต่อมาได้เดือนเดียวครับ กำลังฝึกต่อดิน เป็นนกป่าร้อยนะครับ มีคนเขาบอกผมมาว่า ป่าร้อยนี่มันฝึกยากนะพี่ แต่ผมก็ลองดูครับ ปีนี้น่าจะไม่มีเสียงชื่อเสียงกับเขาหรอก ถ้าไม่ปีหน้านะครับ ส่วนเดี๋ยวพาไปดูอีก ก็อยากแค่แค่หน่อยนะครับ ก็นกมันอยาก แค่แค่หน่อยนะครับ สำหรับนกตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่หนึ่งกุ๊ก สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ฝึก ได้สองวันแล้วครับ นอนอยู่นี่กินอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวใหม่ครับ นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จอมโหดนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับจอมโหด ตัวนี้ก็ จอมโหดนะครับ เป็นนกต่อ จับเสลยมา ยี่สิบสี่ตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู อีกครับเออ บอกว่าเดี๋ยวเปิด เออเดี๋ยวเปิด โอ้ นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้มันจะแค่แค่หน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก เดี๋ยวพาชมแบบ เยอะๆนี่นะครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ ตัวนี้ก็อยากแคะนะครับเป็นนกใหม่ นกตัวนี้ยังไม่ได้ถึงเดือนเลยนะครับ สำหรับใครอยากได้ อยากได้เอาไปเลี้ยงหรือ เอาไปทำเป็นนกต่อก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับราคาค่อยมาคุยกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับนี่ เห็นไหมครับตัวนี้นกสองปีครับ นกสองปีกำลังหัดขันครับ ขันบ้างไม่ขันบ้างนะครับ สำหรับนกตัวนี้ แล้วก็มีอีกเยอะข้างนอกก็มีนะครับ โอ้ตัวนี้แคะเกินครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ